สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ โอ้โห
ยาวสิบสองเมตร อ่า พี่เสือกินข้าวเที่ยงหรือยัง
เรียบร้อยครับผมวันนี้ไปกินข้าวนอกพื้นที่ครับ
เก้าสี่สอง
กินอะไรมา
เอาแล้วแล้วสอง
วันนี้ก็เหมือนเดิมครับกะเพราหมูกรอบ
เย็นเย็นนี้ก็ทำข้าวโรยเกลือเขา เขาไม่กินข้าวพวกเจ้าแล้วไง เย็นนี้เย็นนี้ก็ทำข้าวโรยเกลือเขาคนละปั้น
ข้าวแล้วก็เออ
ข้าวโรยเกลือ
คนละปั้น
ทำได้ไหมป้าไทยบ้านมีโรงใหม่
ได้ไม่ต้องทำก็ได้นึ่งข้าวก็โรยให้เลย
นะ
เอาเกลือพันปีมาโรยให้โอ้โห
เออมีเกลือพันปีด้วยเนาะกินแล้วอายุยืนไหมเนาะอุ้ยร่างกายแข็งแรงได้
อืม เออ เออ
มีเกลือสมุนไพรเกลือพันปี
ที่เอามาเหรอ
แมน
อ๋ออันนั้นเกลือพันปีเหรอ
บอกเกลือบอกเกลือ
บ่เกลือแล้วเหรอ
ไม่ได้กินง่ายๆเด้
อืม
ชื่อบอกเกลือบอกเกลือพันปี
บ่อเกลือพันปีชื่อบ่อเกลือแล้วเอาบ่อที่มันเป็นบ่อเกลือพันปีน่ะ
บ่อเกลือนั้น ป้าไทยบ้านเคยไปแล้วนี่
ใช่ลุงเลยให้เจ้าไปไง
เอาไปหลายรอบแล้วค่ะฮะ
ไปหลายรอบแล้ว
อำเภอด่านซ้ายนั่นนะ
อืม
เขาดูดขึ้นมาแล้วบอกเขาสูบ
อ่าค่อยเข้าไปปุ๊บเขาให้ถอดรองเท้าด้วยนะ
สูบขึ้นมาเลยบอกทำบอกทำเกลือน่ะบอก
ไปยืนมองบ่อแบบนี้เลย
เขาสูบขึ้นมา
กว้างไหมบ่อน
สูบน้ำขึ้นมันเป็น
ไม่ไม่กว้างเท่าไหร่นะลุงมันเป็นคล้ายๆบ่อบ่อเขาเป็นบ่อน้ำที่เราเคยโยนขึ้นมา
เป็นบ่อ
มันเป็นบ่อน้ำมันไม่ได้เป็นนาไม่ได้ไม่ได้เป็นนา
อืม อืม ใช่
เหรอ
จ้ะ
เป็นเหมือนสระน้ำนี่เหรอ
ใช่เออแล้วก็เขาจะเข้าไปดูก็ก็ให้ถอดรองเท้า
อืม
ลุงอันนี้ไม่พอนะครับกล่องหนึ่งเนี่ย
ฮะ
มันจะหมดแล้วนะครับนี่
มันสองร้อยห้าสิบตัวเปล่าทำไมมันน้อยจัง
เขาแกะออกไปใช้บ้างแล้วหรือเปล่า
อ๋อ
มันเหลือนี่อีกสองถุงพอไหมฮะ
มันน่าจะยิงนะมั้งเงินอ่ะมันน่าจะยิงบ้างก็ได้มั้ง
ตรงนี้เรายังไม่ได้เย็บเลยนะ
ในพวกนี้เวลาไปสั่งของทำไมมันพูดเล่นวะ ชอบพูดเล่นเนี่ยมันมันมัน ไม่พอแล้วเนี่ยเห็นไหม แม่ง
เขา น้ำขึ้นมาต้มหมดป้าไทยบ้าน
อืม ก็เขาสูบขึ้นมาก็ต้ม
อ๋อของเราก็บะแมนมี่อยู่บ่จัดลุง
<laughs>
ของเราก็บอกเกลือบะแมนมี่อยู่เอาน้ำเค็มมาต้มมันก็น่าจะเป็นเกลือ
บ่อเกลืออยู่ไหน
ก็อยู่ตรงที่เขาบอกว่ามี มีช้างมีอะไรมากินน้ำบ่อเค็ม
ที่ไหนอะลุงก็ถามที่ไหน
เอ้าเสือ
ก็อยู่นี่
ปุ่งปุ่งปุ่ง
เอ้า
ปุ่งนี่ห้วยปุ่งห้วยปุ่งนี่มันมีบ่อน้ำ
กูปลั๊กลุงไม่ติดบ่
มันมันอันนั้นมันอัน
เค็ม
เนี่ย
บอกว่า
เอาไปขึ้นอันนี้มันมันมีมันมีสัตว์ป่ามากินน้ำเค็มอยู่นะ
กินได้ อยู่ไหน
อยู่ห้วยปุ่งนั่นดิ
โอ้ยเจ้าก็รู้
ไม่ใช่มันไม่มีมันเป็นน้ำอะไร
จะไปว่าเขียนเข้ามา
ไปเลย
มันเป็นน้ำเค็มซื่อ
ถ้าเค็มมันมันไม่กินงัวควายนะในแถวนี้ไม่กิน
บ้านเจ้าไม่มีหรอกบ่อเกลือบ่ออะไรไม่มีบ้านเจ้าหรอก
มันไม่มี มันมีแค่กุดเรือคำ
กกอกไม่มีหรอกอย่าไปพูดนะมันมีหมดทุกอย่างแล้วกกอกกตูมนะ
อืม
มีแต่ดราม่านะ
มีแต่ดราม่าบ่มันไม่มีอะไรบ่
เออมีแต่ดราม่าไม่มีหรอกบ่อเกลือน่ะนะ
เออ
อืม
มาม่าก็มีอยู่
มาม่านะ
มาม่าข้าวปุ้น
แต่ฝักลิ้นกาเยอะนะ ฮะ เมื่อวานพี่นวัดเอามาหลายฝักอยู่เลย
อ๋อลิ้นฟ้าเหรอ
เออ อันนี้ทำถาวรเลยเหรอลุง
หรือครับผมหรือ
ลืมเหมือนเดิม
เอาไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เจ้า
<chuckles> แล้วแต่ลุงนั่นแหละ <chuckles>
ทำละหรือทำละหรือ
เออ ทำแบบถาวรก็ได้
เกิดอะไรขึ้นกับลุงช่างนะขณะ
เออ
ที่ทำ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขณะที่ทำ
<laughs> ได้ช็อตเด็ดนะ
ขณะที่ทำ อ่าอะไรนะ แท่น
แท่นบวงสรวง
แทนบวงสรวง
สีแค่นี้ก็อยู่แล้ว
แท่นบวงสรวง
เกิดของขึ้น
<chuckles>
เอาขึ้นมาดูเจ้า
ถึงกับขนลุก
อ่ะเกิดของขึ้น
อืมโอ้โห
อ้าว ผู้หญิงก็ให้ขึ้นเหรอ
ขึ้นได้
ไม่ขึ้นอ๋อมันยังไม่เสร็จขึ้นได้
เออ
ได้โธ
วัน่นี้งูเขียวไม่ออกมาเล่นกับเราเนาะ
อืม
มันเป็นไรไปล่ะขึ้นขึ้นได้ มันไม่ใช่แท่นพระ
มาป้าในบ้านมาเลาะมาทางหน้านี่
โต๊ะบวงสรวงขึ้นได้หมดแล้ว
เสร็จแล้วนะเสร็จเงินสะทองชั้นที่เก้า
ขึ้นลำเดียวนะเนี่ย
สัตว์อ่าสัตว์สัตว์เงินสัตว์ทองเสร็จแล้วนะลุงเก้าชั้นนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวยกทีเดียว
ก็ยกตอนเย็นบ่ ก็ยกตอนเย็น
ผมเนี่ยเหรอ
นี่นะคะ
ฮะ
ก็ เสร็จแล้วค่ะ <chuckles> รอก่อนเหรอ
เดี๋ยวยกตอนนี้เดี๋ยวคนที่ทำเขาก็ไม่ได้ทาน
ภาษีบอกเดี๋ยวค่อยไปนั่นก่อนไอ้ฉัดเอาออกมาเลยตัวเสร็จแล้วอ่ะ
เหรอยังไม่ได้ใส่ข้างบน
เออยังไม่ใส่ปลายมัน ยกมาใส่ปลายมันเลย สามโมงยังนี่
สามโมงเป๊ะ
สามโมงเป๊ะเลยละ
เออที่เดินออกมา
ไข่
วันยุวัด
เอาไป
นี่นะคะ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฉัตรที่เราเย็บ เก้าชั้นนะคะ นี่นะคะ เจ็ดชั้นเสร็จแล้วนะแปดเนี่ยนะคะมาสิบหกนะคะ เนี่ย กำลังจะขึ้นนะ โอ้ แล้วก็รดน้ำไปด้วยนะคะ จากที่เราเย็บฉัตร เก้าชั้นเสร็จแล้วนะคะตีเดี๋ยวเราก็ จะไปกินข้าวกันแล้วก็เออเดินผ่านมา ต้นไม้มันเหี่ยวมากๆเลยนะคะที่เราดูแลเนาะ เราก็ได้รดน้ำต้นไม้ก่อน สิ
บอกเขานั่งใหม่นะรักเขาเหรอ บอกที่แรกแล้วบอก